ช่อง ตลาดรถ YP สวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
คลิปนี้ขอนำเสนอเป็นรถบ้านนะครับ Chevrolet Optra ปี 05 เกียร์ออโต้ครับ เครื่อง 1600 สีสวยรอบคันครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสีครีม คอนโซลลายไม้ครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า รถเดินทางไกลดีมากครับ ไม่มีปัญหาอะไร น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ใช้น้ำมันล้วนครับ สภาพจัดส่งมาแบบหล่อๆ ภาษีปี 64 เอกสารพร้อมโอนครับ รถอยู่สมุทรสงครามมีบริการจัดส่ง ราคา 65000 บาท ใครสนใจติดต่อเจ้าของรถ เบอร์โทรผมใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับหมดแล้วครับ
It sound right, boy.
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ แล้วพบกับตลาด YP ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ